สเปคสเปซวันนี้ เรื่องดราม่า นี่กับแม่ผม นี่กับพ่อผมต้องให้เขาออกจากบ้านที่เขาสร้างมา 40 ปี ผมขอโทษ แม่ ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ
รู้สึกว่าวันนี้ว้าเหวมากไม่มีบ้านอยู่
เพราะอะไร
เพราะลูกมันจะสร้างบ้าน
อยู่ซึ่งเราได้บ้านใหม่แล้วแบบนี้ วันนี้แอบมีเซอร์ไพรส์ห้องน้ำให้พ่อแม่ด้วย บ้านใหม่ก็โอเคแล้วแต่แค่แวบมาแวบหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างจริงมันทำร้ายจิตใจไหม
นะ เหนื่อยมากและอึดอัดมากเพราะเราเคยอยู่บ้านที่สามารถเดินออกไปแล้วเจอต้นไม้มีบริเวณกว้างแล้ววันนี้เราต้องไปอยู่ในห้องแคบๆฉันจะไปเดินที่ไหนนี่ออกมาต้นไม้ก็ไม่มีให้ปลูกเดินตามซอกซอยพ่อจะไปออกกำลังก็วิ่งตามถนนมาอยู่เป็นแบบทาวน์โฮมซึ่งไม่เคยอยู่นานแล้ว
ที่ไม่คุ้นเคยเหรอ เอ้ยดราม่าด้วย ซึ่งเพื่อจะได้ ซึ่งนั่นแหละเราก็เลยจะสร้างบ้านใหม่ด้วยพื้นที่แบบนั้นจะให้พ่อแม่อยู่กับหลานอยู่กับลูกแล้วอยู่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันก็เลยสร้างพื้นที่แบบประมาณไร่ครึ่งแบ่งเป็น2บ้านอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาในการทำหน่อยเพราะพื้นที่มันใหญ่ก็เลยต้องหาบ้านเช่าชั่วคราวก็เลยมาพาเขามาดูมีวิธีเลือกยังไง
ตอนแรกพ่อก็จะเลือกอยู่แถวบ้านเพื่อจะได้ไปดูแลการก่อสร้างได้ง่ายขึ้น
ไม่ต้องไปก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวมันมี consult มาจัดการมันคุมให้ใช่พ่อแม่หรอก
แม่ก็บอกว่าให้มาทางนี้เถอะเนื่องจากว่าเราจะได้เดินไปดูหลานได้ง่ายๆใกล้ๆบ้านเช่านี้ก็ถูกใจมากค่ะ
ดีเรียกว่า ค่าเช่าถูกใจมากค่าเช่าถูกใจมาก
ไม่ใช่ค่ะเรื่องค่าเช่าคงไม่ได้พูดถึงหรอกถ้ายังไงก็
เพราะว่า คิดดีๆไม่พูดถึงเลยเหรอ
<laughs> ไม่พูดถึง
พูดนิดนึงนะ
<laughs> ไม่จำเป็น
เอาจริง บอกหน่อยบอกหน่อย
เราไม่เคยต้องเสียค่าเช่าแล้วเราทำไมต้องเสียลูกก็เสียให้แม่ไป
เห็นป่ะโอเค
2 ปีเองลูกก็จ่ายไปเรื่อยๆนะ
นี่ ไม่เป็นไรครับภาระหน้าที่ลูกที่เกิดมาก็ต้องดูแลพ่อแม่อยู่แล้วความน่ารักของพ่อแม่ก็คือไม่ว่าบ้านเราจะอยู่ไกลกันขนาดไหนทุกครั้งก็จะมีถุงพลาสติกพร้อมกับอาหารมาห้อยไว้หน้าบ้านเป็นประจำแทบจะทุกสัปดาห์สบายแล้ววันนี้
อะไรสบายใคร
แม่ครัวมาแล้ว
สบายใคร
พี่ตุ๊กมาแล้ว
สบายลูกอะสิ
พี่ตุ๊กเป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่เป๊กแรกเกือบแรกเกิดเลยนะถ้าพี่ตุ๊กมานี่ก็สบายแล้วเรามีอะไรกินแล้วก็พ่อแม่ก็ดูแลหลานได้ใกล้ชิดครอบครัวมากขึ้นเหมือนจำลองการใช้ชีวิตก่อนที่เราจะไปได้บ้านหลังใหม่หลังใหญ่กว่าเดิมมันมีอะไรที่จำเป็นบ้างตอนนี้เป็นบ้านโล่งๆเลยแม่ครัวก่อนเลยเห็นไหมอย่างแรกที่แม่คิดถึงในบ้านก็คือครัว
เพราะว่า ยังไงแม่ต้องทำกับข้าวเผื่อบ้านนู้นแน่นอนนี่ก็คือต้องการมีตู้เย็น
ดูซิว่าอะไรบ้าง สำคัญก็คือมีเตาในมุมของออกแบบก็คือครัวอยู่หลังบ้านระบายอากาศไปข้างนอกได้แล้วก็มีซิงค์ที่เก็บของ
แล้วก็ เป็น สมบูรณ์สำหรับคนเล็กๆอ่ะ
ที่เขามีให้อยู่แล้วแล้วเนี่ยเรื่องเตาอยู่นี่ได้เหรอแม่มันผิดฮวงจุ้ยเปล่า
ธรรมดาถ้ามันมีบ้านเขาจะบอกว่าเตากับซิงค์น้ำ
ครับ ห้ามอยู่ติดกันฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องหาทางแก้ห้องครัวอย่างแรกของแม่ไม่ได้ติดอะไรนะเพราะว่าเป็นว่าคุมโทนสีสีน้ำตาลสีไม้อย่างเงี้ยก็อยู่ได้สบาย
ใช่ แต่ โอเค เนี่ยมีร้านซักล้างมีเครื่องซักผ้า
ๆเดี๋ยวอันนี้ข้างหลังบ้านเดี๋ยวมาจัดสวนให้มาทำสวนสวยๆเป็นพื้นที่สีเขียวสวนหลังบ้านให้พ่อแม่แล้วก็มาดูโซนนี้ก่อนตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆ
ตรงนี้ต้องเป็นโซฟาใช่ไหมเป็นโซฟาแล้วก็มีทีวี
ทีวีดูแมนยูกับลิเวอร์พูลแดงเดือด
เห็นไหม เห็นไหมนี่พ่อสายนักบอลทีมชาตินีู่โค้ชทีมชาติป๊อกประกาศิษย์สุวรรณนนท์ไป
ด หนังยาว
search ดูเลย
ไม่มี
<laughs> ขึ้นมาแต่เป๊กเป็นนะสุวรรณนนท์เป็นไง
สมัยก่อนเขาไม่ลงโซเชียล
ดังนะก็คืออย่างแรกก็คือแสดงว่าแม่ครัวแล้วก็พ่อก็คือต้องเป็นแบบพื้นที่ที่ดูหนังดูบอลเพราะว่าจริงๆแล้วบ้านนี้เขาก็ตกแต่งมาให้ดีอยู่แล้วเนี่ยมีกระจกทำให้บ้านมันกว้างขึ้นมีโทนสีไม้ที่คุมโทนทั้งหมดเลยนะกระเบื้องสีน้ำตาลอ่อนครีมครีมกระเบื้องก็ยังล้อกับตัวหินอ่อนเขาทำอย่างนี้เพราะว่าวางของชิ้นอื่นใช่ไหมมันมีสีสันแบบเนี้ยให้มันแบบป๊อปสะดุดขึ้นได้
ใช่ โดดขึ้นมา
ฉะนั้นก็เหลือแค่จัดโทนสีของโซฟาของตัวโต๊ะอาหารให้ลงตัวเท่านั้นเอง
โต๊ะอาหารก็ไม่ต้องอะไรมากสองตัวก็ดีแล้วพ่อกับแม่พอแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวลูกมาไม่ต้องนั่งหรอกไม่ต้องนั่งหรอก
เผื่อไว้หน่อยบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วเขาให้มาแล้วโอเคหรอ
ก็พอแล้ว
มีเจ้าไหนที่อยากจะสนับสนุนไหมครับคือเห็นแก่พ่อแม่ผมตอนนี้โซฟาก็ไม่มีโต๊ะก็ไม่มีไม่อยากได้แล้วพ่อแม่ขอร้องมาหน่อยสิ
อยากได้
เดี๋ยวนู้
แล้วแต่ว่าลูกจะทำยังไง
เก็บตังค์ไว้ผ่อนบ้าน
จริงๆแล้วถ้าห้องที่สำคัญในบ้านที่เราแยกออกมาแม้จะเป็นชั่วคราวก็ตามสิ่งที่จำเป็นมันก็คือกินนอน
แม่ห้องนอนสำคัญห้องนี้พ่อส่วนมากก็จะอยู่เขาอยู่อย่างนี้ได้ทั้งคืนเหมือนที่บ้านนู้นแต่พ่อเขาก็อาบขึ้นไปอาบน้ำแล้วนอนที่ห้องนะ
บ้าน เห็นไหม ทำอะไร
ขำคน ดูแล้วนอนโซฟาดูแล้วนอนโซฟาเน่าเน่า
ติดโซฟาติดนอนโซฟาจริงๆแล้วมันก็คือจำลองชีวิตการใช้คอนโดอ่ะกินขี้ที่นอนคือห้องน้ำที่สำคัญก็คือมีห้องน้ำเหมือนกันข้างบน
ห้องน้ำก็ต้องทำให้ดี
วันนี้แอบมีเซอร์ไพรส์ห้องน้ำให้พ่อแม่ด้วยแม่ขึ้นไปดูขึ้นไปดูแต่ไปดูห้องอื่นก่อน
อันนี้คือเราเป็นห้องทำงาน
ร้อนไหมแม่ร้อนไหม
ห้องอเนกประสงค์ห้องทำงานได้
พ่อคิดว่าห้องนี้จะใช้ทำอะไรดูครั้งหนึ่งละ
พ่อก็ตั้งโต๊ะทำงานไง
ไม่แล้วจริงๆก็คือว่าพอเมื่อกี้ไปดูแล้วนะอาจจะต้องมีเสื้อผ้าบางส่วนอาจจะต้องมาอยู่แถวเนี้ย
ก็ทิ้งแม่ตัดทิ้ง
โอ้โหทิ้งไปตั้งเยอะแล้วลูก
ทิ้งไปเยอะแล้ว
ไว้เยอะแล้วเหมือนกันเหรอลองไม่แบบใส่เสื้อผ้าสีสันนะเหมือนสถาปนิกเขาใส่เสื้อแต่สีดำกางเกงดำใส่ทุกวันนะไม่ต้องคิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ลูกบางทีงานต้องไปงานนู้นงานนี้งานศพสังสรรค์งานแต่งงาน
กาล่า
มันก็ต้องมีเผื่อไปบ้าง
แต่ไม่แน่นะปีสองปีนี้อาจจะไม่ได้ไปไหนเลยก็ได้อาจจะใช้ แค่ 2-3 ชุดพอ
ใช่
ไม่มีทาง
ไม่มีทางอยู่บ้านหรอกเป็นแบบคู่รักนักเที่ยวมาเที่ยวกันตลอด
เจอ แค่ 2-3 เดือนน่ะพฤษภาก็ไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
คริสที่สเปน
นี่ไปเที่ยวอีกแล้ว
บาเซ่
สรุปห้องทำงานเป็นที่เก็บของแน่นอนเลย
เออดูดีกว่าที่บ้านเก่าหน่อย
ก็ใช่สินี่มันนวัตกรรมใหม่ครับพ่ออัลตรากาศจาก Shower King
ของพ่อนะอาบน้ำทีกระจายเม็ดเม็ดเต็มกระจกไปหมดเลยแม่ถูเท่าไหร่ก็ไม่ออก
อันนี้ไม่ต้องห่วงเอามาติดตั้งให้พ่อแม่เพราะว่ามันทั้งแบบแข็งแรงทนทานคุ้มค่าราคาแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องความปลอดภัยอ่ะกลัวพ่อแม่จะเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำก็เลยเนี่ยไปดูแบรนด์เนี้ยแบรนด์ Shower King เนี่ยเขาแบบมีชื่อเสียงมา30 ปีแล้ว
ลื่นสไลด์คล่องเชียว
เห็นไหมคล่องไหม
คล่องมาก
เป็นไงกระจกนี่คือแข็งแรงทนทานเพราะเป็นกระจก temper เป็นกระจกนิรภัยทดสอบเลยไหมให้ไปพุ่งชนเลยไหม
อย่า แม่ขี้เกียจพาไปเย็บ
แล้วก็คือมันมีคุณสมบัติแบบไล่น้ำด้วยมันเคลือบสารด้วยเทคนิคพิเศษจากโรงงานฉะนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยไหลมาเป็นหยดน้ำหยดน้ำมันไหลลงไปบ่อนะแม่มันไม่เป็นตะกันใช่ไหมเวลาที่เราถูสบู่คราบสบู่มันก็ไม่ติดทำความสะอาดง่ายแค่อาทิตย์ละครั้งทำได้ไหม
พ่อต้องไปพิสูจน์แล้วพ่ออาบน้ำทีห้องเปียกจุดสบู่จุดอะไรติดเต็มไปหมดแม่ต้องขัดขัดไม่ออก
เขามีน้ำยาเทป X มาให้ด้วยความสะอาดอาทิตย์ละครั้งอะแค่นั้นมันก็ไม่เป็นตะกันแล้ว
เวลาน้ำไหลมันไหลตรงนี้เพราะเวลาเขาปูกระเบื้องมาเนี่ยแล้วเขามายกแผ่นสุดท้ายขึ้นมันก็เลยแอ่นอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อมันแอ่นขึ้นข้างบนมันก็เลยไม่ไหลลง
ใช่น้ำติดตั้งตู้ผมเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องได้เช็ดน้ำตรงนี้หน่อยละถ้าไม่งั้นเราก็ต้องบากรูหรือไม่ก็ไม่ยิงซิลิโคนข้างใต้เพื่อให้น้ำมันไหลผ่านไปนะครับผม
เป๊ะมากวัดละเอียดมากครับ
วันนี้ผมเช็ดดิ่งผนังนะฮะ จะได้ทราบว่าดิ่งผนังมันลงไปทางไหนบ้าง
ถ้าความสูงนี่ ถามจริงว่าแบบไหนมันสวยมันจะเต็มเลยได้ไหมฮะหรือว่ามันปิดและเปิดระบายข้างบนดีกว่า
อ๋อ ถ้าเป็นบานสไลด์เนี่ยที่ผมแนะนำให้ไปนะครับสูง 2 เมตรนะครับตัวบาน fix จะอยู่ 2 เมตรแล้วก็ตัวบานสไลด์จะอยู่ที่192 เซนก็จะติดด้วยระบบลูกล้อของเขานะครับแต่ถ้าเป็นบานเปิดสามารถทำได้2 เมตรกว่า 2 เมตรได้ถึงบนฝ้าก็ได้ฮะแต่ว่าตอนนี้มันจะอาบน้ำเราจะร้อน
อ๋อ
ใช่เพราะเราไม
ไม่ได้ระบาย
่ ระบายใช่ครับ
ส่งเรื่องต่อไปที่วิศวกรของ Shower King
ครับผม เดี๋ยวเปิดไฟ
Shower King มาแล้วนี่คือห้องน้ำครับไม่ใช่ผับไม่ใช่ดิสโก้ <laughs> ที่ต้องทำแบบนี้ยิงเลเซอร์ไปก็เพราะว่าหาแกนสมมาตรและการวางระนาบกระจกให้มันขนานกันจะเป็นฉากกั้นห้องน้ำที่สมบูรณ์แบบครับพี่เขา มาวัดพื้นที่ก่อนว่าเตรียมกระจก temper ขนาดเท่าไหร่ พอวันติดตั้งก็มาหาแกนสมมาตรอีกทีหนึ่งว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็เจาะตามจุดการเจาะก็แทบจะไม่มีฝุ่นอะไรเลยหลังจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ที่ครบครันของเขาแล้ววางเป็นสัดส่วนว่าตรงนี้เชื่อมส่วนนี้แต่ละชิ้นเชื่อมแต่ละส่วนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว สุดท้ายก็ปิดจ็อบด้วยซิลิโคนแล้วก็ฝังแม่เหล็กเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ตอนสุดท้ายเดี๋ยวมาทดสอบกันว่าฉากกั้นห้องน้ำมันต้องกั้นเปียกกั้นคราบได้เดี๋ยวมาทดลองกันว่าน้ำโดนแล้วมันแบบไม่เป็นคราบจริงไหม มาแม่ทดสอบเองไหมนี่คือห้องน้ำแม่ที่ลูกทำให้
อันนี้ดีแล้วลื่นดีจัง
ดูทดสอบดูทดสอบดูลื่นปะลื่นปะ
ลื่นนะไม่ใช่พื้นนะกระจกลื่น
ลองเปิดเบาๆก่อนนะ ดูซะก่อนเหมือนหยดน้ำไหลลงใบบัว
โหไหลปลื้ดไหลปลื้ดเลยไม่ติดเลยไม่เป็นดวง
บอกแล้วว่านี่คือนวัตกรรมของ Ultra Guard จาก Shower King
ดีจะได้คลีนง่ายๆว่าพ่ออาบเลอะเทอะทุกวัน
ที่เขาทำมาเขามาแค่2วันเองคือมาวันแรกก็คือมาเช็คขนาดของตัวกระจก temper ก่อนว่าอ่ะขนาดไหนหรือดีไซน์ไหนเข้ากับบ้านเราแบบไหนแล้วก็เขาก็มาทำอีกวันหนึ่งเขาเตรียมขนาดกระจกมาพอดีแล้วนอกนั้นวางสมมาตร perspective คือวางยิงเลเซอร์ให้มันติดแบบพอดีเพราะสุดท้ายถ้าตรงนี้มันบิดนิดนึงอ่ะไอ้ตรงนี้ตัวเลื่อนมันก็ไม่ smooth ไง
เออมัน ไม่เลื่อน
40 นาทีรวมแบบมาถึงบ้านอ่ะรวมกับจัดเตรียมอุปกรณ์ขนย้ายอ่ะแป๊บเดียวเสร็จเลยอ่ะเป็นบริษัทที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องกระจกกั้นห้องน้ำจริง Shower King เนี่ยอ่ะพ่อลองมาดูพ่อลองมาสัมผัสดูทำให้เวลาการเข้าห้องน้ำของพ่อแม่มีความสุขมากขึ้นฉะนั้นการทำความสะอาดก็น้อยลงแค่แบบอาทิตย์ละครั้งก็มาเช็ดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไม่เป็นรอยไม่เป็นตะกันไม่มีคราบสบู่
แม่มีความสุขกว่าเพราะแม่ไม่ต้องคลีนมากอาทิตย์ละครั้งก็ขูดอยู่นั่นแหละไม่รู้จักออกสักทีต้องใช้อะไรนะมะนาวน้ำส้มเบกกิ้งโซดาอะไรผสมถึงจะออกอ่ะถ้ารู้ว่ามีนี่เสร็จเลยสบายเลยคอนโดแม่ก็ใช้ได้สบายเลย
FX ใช่ได้เลย
นี่ถ้าเอาผ้าแห้งเช็ดเลยก็จบละเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
โอ้ย
ย
เนี่ยผ้าแห้งเช็ดเลยก็จบเลย
โอ้โหเป็นไง
ไม่ต้องใช้น้ำยาเลย
เหมือนใหม่
<laughs> เรียบร้อยก็ถือว่าคุ้มค่าทั้งราคาทนทานและก็ความปลอดภัยพ่อแม่ไม่ลื่นปื๊ดแน่นอนฉะนั้นถ้าใครตอนนี้กำลังอยากจะ renovate ห้องน้ำแนะนำนะครับฉากกั้นห้องน้ำจากการใช้จริงของ Ultra Guard จาก Shower King แล้วฮะ
เขามีรับประกันด้วยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยรู้เฮ้ยมีรับประกันอุปกรณ์ด้วยนะครับเช่นลูกล้อบานพับใน7ปีฟรีค่าบริการถึง3ปีแล้วก็รับประกันกระจกแตกด้วยเปลี่ยนกระจกให้ใหม่ใน1ปีก็ขอแนะนำครับใครอยากติดต่อก็สอบถามได้ตามนี้เลยนะครับ
โอ้
ว้าว
นี่คือ
เป๊กไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนาะ
ห้องนอน
ไม่ต้องหรอกลูกเอาทีวีจอใหญ่ๆซื้อให้แม่สักเครื่องหนึ่งวันนี้เท่านั้น
อะไรนะได้ยินเสียงอะไร เสียงอะไร
นี่คือกระเบื้องหรือเปล่าลูก
นี่คือเป๊กสั่งให้เขามาทำเอง
จริงเหรอเขาใช้อะไรเนี่ย
เพราะว่าเป๊กรู้ว่า
แม่ตื่นเต้นไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยเห็นเลยเนี้ย
พ่อแม่ชอบดูหนังเป๊กก็เลยให้ทำหนังมาให้แบบพ่อแม่ดูไม่ต้องมีทีวี
โอ้อ๋อเหรอคะ
นี่ดู
อ๋อจริง
แบบ
เห็นยังเห็นยัง
อ่ะ
หนังควายเลยนะเนี่ย
พอหนูเลย รู้สึกเหมือนโง่นี่คือวอลเปเปอร์
<laughs> อ๋อวอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์ที่แปะให้มันรู้สึกเหมือนหนังเห็นไหม
อ่า
แล้วเขาทำดีไซน์ดีไหมแสดงว่าบ้านนี้ก็ทำมาดีอยู่แล้วเป๊กไม่ต้องมาปรุงแต่งอะไรเลยไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ ใช่เป๊กหาแต่ทีวีจอใหญ
ทีวีจอให่ญ่ๆพอขึ้นมาห้องนอนเขามีเหมือน walk in closet อะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะเจ๋งมากๆเลยเนี่ยเขาทำฝ้าให้ด้วยนะเป็นแบบไฟฝังฝ้าให้มันแบบดูอารมณ์ lighting มันดีๆอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยแสบตามันก็จะละมุนละมุนแต่ห้องนอนชั้น3ไหวไหมอายุปูนนี้ไม่ปูนเนาะ
ยังแข็งแรงอยู่
แรงอยู่โอเค อย่าลืมนะครับใครอยากจะ renovate ห้องน้ำตอนนี้นี่เอาอากาศจาก Shower King ทำความสะอาดก็ง่ายแข็งแรงทนทานแล้วก็คุ้มค่าราคาด้วยแล้วก็รับประกันนานมากฉะนั้นก็ถ้าอยากติดต่อสอบถามก็ตามรายละเอียดตามนี้ได้เลยนะครับครั้งหน้าเป๊กจะพาไปสเปคที่ไหนใน space อะไรก็คอยติดตามแล้วกันฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยวันนี้ฉลองที่กั้นห้องน้ำใหม่สเต็กพร้อมจิบไวน์
ไปพ่อเดี๋ยว
พ่อแม่เลี้ยง
ลูกเลี้ยง
ทำไมพูดก่อนอ่ะ
<laughs>
รู้ด้วยรู้ด้วย